64 ครับ เซลล์ใดมีชุดโครโมโซมเท่ากับมดเพศผู้สำหรับพวกผึ้งต่อแตนมดเนี่ยเราสามารถแยกตัวของเพศผู้กับเพศเมียเนี่ยได้จากชุดโครโมโซมเลยนะ แม้จะเป็นตัวสปีชีส์เดียวกันเนี่ยแต่เพศผู้กับเพศเมีย ชุดโครโมโซมจะมีจำนวนแตกต่างกัน สาเหตุที่แตกต่างกันเพราะว่าพวกมดเพศผู้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการ parthenogenesis ของมดนางพญาได้ โอเคนะ จะเป็นมดหรือว่าพวกผึ้งต่อแตนเนี่ยจะสามารถเข้ากระบวนการนี้ได้ทั้งนั้นนะ ก็คือมดนางพญาเนี่ยที่มีชุดโครโมโซมเป็น diploid เนี่ย มันสามารถเกิดการ parthenogenesis หรือคือเป็นการเจริญของไข่เนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีการปฏิสนธิได้ออกมาเนี่ยเป็นมดเพศผู้ออกมาเลย หมายความว่าเวลามดนางพญาเนี่ยไมโอซิสสร้างเซลล์ไข่เสร็จแล้วไอเซลล์ไข่ที่เพิ่งมีการไมโอซิสมาเนี่ยสามารถเจริญออกมากลายเป็นมดเพศผู้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการไปปฏิสนธิกับสเปิร์มนะเซลล์ไข่เพียวๆเนี่ยเจริญออกมากลายเป็นมดเพศผู้ตัวหนึ่งออกมาได้โอเคไหมในเมื่อมดเพศผู้เนี่ยเจริญออกมาจากเซลล์ไข่โดยตรง โดยที่ไม่มีการปฏิสนธิเนี่ยชุดโครโมโซมของมันก็เท่ากับเซลล์ไข่ของนางพญาคือเป็นแค่ haploid เป็นแค่ N เดียวนะ โอเคไหมจากจุดนี้เราสามารถแยกได้แล้วว่ามดเพศผู้กับมดเพศเมียเนี่ยชุดโครโมโซมมันจะแตกต่างกันชัดเจนเลย มดเพศผู้เนี่ยเกิดจากการ parthenogenesis ก็เลยมีชุดโครโมโซมเนี่ยเท่ากับเซลล์ไข่ก็คือมีแค่ haploid แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมดเพศเมียจำเป็นต้องมีการปฏิสนธินะ ตัวของเซลล์ไข่ของมดนางพญาเนี่ยต้องมีการไปปฏิสนธิสเปิร์มถึงสามารถสร้างเป็นมดเพศเมียมาได้ ดังนั้นเนี่ยมดเพศเมียจะมีชุดโครโมโซมเป็น diploid เพราะว่าตัวมดเพศเมียเกิดจากการปฏิสนธิมดเพศผู้เป็น haploid เพราะมดเพศผู้เนี่ยไม่ต้องมีการปฏิสนธิ parthenogenesis เนี่ยมาจากเซลล์ไข่ได้โดยตรง โอเคนะ จากตรงนี้เราก็สามารถบอกได้แล้วว่า มดเพศผู้เนี่ยชุดโครโมโซมจะเป็น haploid เป็นแค่ N เดียวเหมือนกับพวกเซลล์ไข่ เราก็ต้องมาดูใช่ไหมว่าใน4 choice นี้เนี่ยอันไหนที่ชุดโครโมโซมภายในเซลล์เนี่ยมันเป็น haploid เหมือนกับตัวของมดเพศผู้ Leydig cell Leydig cell เนี่ยเป็นเซลล์ที่อยู่ภายในอัณฑะ นะ Leydig cell เนี่ยจะอยู่ภายในส่วนของอัณฑะและ Leydig cell ไม่ใช่เซลล์ที่เกี่ยวข้องการสร้างเซลล์สืบพันธุ์แต่ว่าเป็นเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างฮอร์โมนเพศชาย ดังนั้นเรามองเนี่ยว่า Leydig cell เนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าเป็นเซลล์ร่างกายทั่วไปนะ จะมีชุดโครโมโซมเนี่ยเป็น diploid อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ Leydig cell เนี่ยมองว่าเป็นคล้ายๆกับเรื่องของตัวเซลล์ที่เป็นเซลล์ร่างกายเนี่ยทั่วไปเลยก็คือจะมีชุดโครโมโซมเป็น diploid มันไม่เกี่ยวข้องการสร้างเซลล์สืบพันธุ์โดยตรงนะ ดังนั้น choice นี้ก็ไม่ใช่คำตอบนะ เราต้องเอาที่เป็น N เดียวเนี่ยเหมือนกับตัวมดเพศผู้ ต่อมา choice 2 primary spermatocyte primary spermatocyte เนี่ยเป็นระยะหนึ่งของการสร้างสเปิร์มใช่ไหมเรามาดูเนี่ยรูปนี้มีเรื่องของกระบวนการสร้างสเปิร์มให้ดูด้วย การสร้างสเปิร์มนะ การสร้างสเปิร์มเนี่ยก็แน่นอนว่าอยู่ภายในอัณฑะ ถ้าจะระบุให้ละเอียดเนี่ยคืออยู่ในส่วนของ seminiferous tubule ของตัวอัณฑะนะ เห็นไหมภายในท่อนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าตัดท่อแล้วมาดูที่หน้าตัดของมันเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวสเปิร์มเนี่ยที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะอยู่ในส่วนของแกนกลางท่อ ตรงนี้นะ เป็นสเปิร์มที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ส่วนระยะแรกของการเจริญเนี่ยจะอยู่แถวประมาณขอบขอบของท่อ เซลล์เนี่ยที่อยู่ในช่วงแรกของการเจริญเติบโตนะ จะอยู่แถวขอบขอบท่อระยะแรกเนี่ยอยู่แถวนี้ แล้วพอมีการเจริญเติบโตเนี่ยก็ค่อยๆมีการเคลื่อนเนี่ยเข้ามาสู่แกนกลางมากเรื่อยๆ และที่เจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อยู่ในแกนกลางสุดเห็นไหมหน้าตาเนี่ยเป็นแบบสเปิร์มแล้ว อันนี้เนี่ยซูมมาให้ดูก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขอบนอกสุดเนี่ยขอบนอกสุดนะติดผนังเลยเนี่ยจะเป็นระยะที่ยังไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ แต่พอเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเข้าสู่แกนกลางมากขึ้น จนแกนกลางสุดก็เป็นหน้าตาของสเปิร์มแบบนี้โอเคนะเราก็มาดูว่าแต่ละระยะเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง และชุดโครโมโซมเนี่ยเป็นยังไง ช่วงแรกสุดตรงนี้เนี่ยขอบนอกสุดเนี่ยมันคือในส่วนของ spermatogonium นะเซลล์ที่เรียกว่า spermatogonium ขอบนอกสุดตรงนี้ spermatogonium เนี่ยลักษณะของชุดโครโมโซมยังเป็น diploid อยู่ แล้วก็สามารถมีการ mitotic division หรือว่าแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเนี่ยได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยเห็นไหม spermatogonium เนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นมาได้เรื่อยแบบนี้นะ จากนั้นก็จะมีการแบ่งตัวแบบไมโตซิสอีก ได้มาเป็นส่วนที่เรียกว่า primary spermatocyte จาก spermatogonium เนี่ยขอบนอกสุด พอมีการแบ่งแบบไมโตซิสเนี่ยจะได้ตัวที่เรียกว่า primary spermatocyte ในเมื่อเป็นการแบ่งแบบไมโตซิสเนี่ยชุดโครโมโซมก็ยังเป็น diploid อยู่นะเห็นไหมจะเป็น primary spermatocyte หรือว่า spermatogonium เนี่ยชุดโครโมโซมจะเป็น diploid อยู่ ดังนั้นในส่วน choice นี้เนี่ย choice 2เราสามารถตอบได้แล้วว่า primary spermatocyte เนี่ยมันยังเป็น diploid อยู่นะ ชุดโครโมโซมเนี่ยยังไม่เท่ากับตัวของมดเพศผู้ ข้อนี้ก็เลยไม่ใช่คำตอบเหมือนกัน พยายามไปไล่เรียงกันมาดีนะเรื่องของการเจริญเนี่ยของตัวสเปิร์มว่าขั้นตอนต่างๆเป็นยังไงบ้าง ต้องเป็นช่วงที่ primary spermatocyte เนี่ยมีการแบ่งไมโอซิสก่อน แล้วกลายเป็น secondary spermatocyte เราถึงได้ลักษณะเนี่ยของตัวที่เป็น haploid ออกมาเห็นไหมการได้ haploid เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ ต้องมีการแบ่งไมโอซิสเนี่ยจาก primary spermatocyte แล้วได้ secondary spermatocyte เนี่ยไอตัวนี้ถึงจะเป็นลักษณะที่เป็น haploid ได้เพราะว่าผ่านการไมโอซิสมา แต่การเจริญเนี่ยจากส่วนของ spermatogonium กลายเป็น primary spermatocyte เนี่ยอันนี้มาจากการไมโตซิสดังนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็น diploid เหมือนเดิมอยู่นะโอเคตรงนี้ก็ไปดูกันมาดีๆดังนั้น choice 1 choice 2เนี่ยถือว่าไม่ใช่คำตอบ choice 3พูดถึง polar body คราวนี้เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างเซลล์ไข่แล้ว เราเปรียบเทียบนะการสร้างเซลล์ไข่ การสร้างเซลล์ไข่เนี่ยก็จะมีแต่ละระยะระยะเหมือนการสร้างสเปิร์มเลย แต่ว่าเซลล์ไข่ก็แน่นอนว่าเกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของรังไข่ใช่ไหมรังไข่ของเพศหญิงนะ แรกเริ่มเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตัวเซลล์ที่ชื่อว่าโอโอโกเนียมก่อนตัวโอโอโกเนียมนะแล้วก็แน่นอนโอโกเนียมเนี่ยมันเป็นเซลล์ระยะเริ่มแรกใช่ไหมชุดโครโมโซมเนี่ยก็ยังเป็น diploid อยู่นะยังไม่ได้มีการผ่านไมโอซิส จากนั้นโอโกเนียมจะยังไงต่อโอโกเนียมเนี่ยจะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสได้ออกมาเป็น primary oocyte โอโกเนียมนะแบ่งแบบไมโตซิสได้ primary oocyte ออกมาในเมื่อแบ่งแบบไมโตซิสก็เช่นเดียวกัน primary oocyte เนี่ยก็ยังเป็น diploid อยู่นะโอโกเนียมไป primary oocyte ยังเป็น diploid เหมือนกันทั้งคู่นะ จากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงวัยสาวแล้วเนี่ยจะเริ่มมีการแบ่งแบบไมโอซิสต่อแล้วจาก primary oocyte primary oocyte แบ่งแบบไมโอซิสเนี่ยจะได้เซลล์ที่เรียกว่า secondary oocyte ออกมา แล้วก็ได้เซลล์อีกแบบหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่านะเรียกว่า first polar body ตรงนี้ดูไว้ดีนะ primary oocyte เนี่ยเวลาแบ่งเซลล์ออกมาเนี่ยเซลล์2เซลล์จะมีลักษณะแตกต่างกันนะเซลล์หนึ่งขนาดเล็กมากเรียกว่า first polar body อีกเซลล์หนึ่งเนี่ยขนาดจะใหญ่เรียกว่า secondary oocyte 2เซลล์นี้เกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยจาก primary oocyte ตรงนี้ โอเคไหมเราเห็นแล้วนะว่ามันมีการแบ่งไมโอซิสแสดงว่าทั้ง secondary oocyte กับตัว first polar body เนี่ยชุดโครโมโซมจะเป็น haploid เหมือนกันทั้งคู่ โอเคนะดังนั้นตรงนี้เราสามารถตอบข้อนี้ได้แล้วว่าในส่วนของ polar body เนี่ยตัว polar body ชุดโครโมโซมมันจะเป็น haploid แล้วเพราะว่ามันมีการไมโอซิสเนี่ยมาจากส่วนของ primary oocyte ตามให้ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะก็จะเป็น haploid โอเคไหม polar body เกิดจากการไมโอซิสก็จะเป็น haploid ชุดโครโมโซมคราวนี้เนี่ยเหมือนกับพวกมดเพศผู้แล้วนะก็ตอบข้อ 3 ได้เลย ส่วน choice 4 โอโกเนียมโอโกเนียมอย่างที่บอกไปว่าเป็นระยะแรกเริ่มเนี่ยของการสร้างเซลล์ไข่จริงไหมตัวของชุดโครโมโซมเนี่ยมันยังเป็น diploid อยู่นะโอโกเนียมเนี่ยเห็นไหมขั้นแรกตรงนี้เลย ยังเป็น diploid อยู่ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่คำตอบนะเป็น diploid อยู่ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการถามทั่วไปนะใครจำเนี่ย step ในการพัฒนาของเซลล์สืบพันธุ์ได้ก็สามารถวิเคราะห์ข้อนี้ได้อย่างตรงไปตรงมาเลยแต่ก็ต้องเข้าใจเนี่ยการแบ่งแยกเพศเนี่ยของพวกมดต่อแตนด้วยนะผึ้งมดต่อแตนเนี่ยบรรดาพวกผึ้งมดต่อแตนการแยกเพศเนี่ยสามารถแยกได้จากชุดโครโมโซมนะของเพศผู้จะเป็น haploid ของเพศเมียจะเป็น diploid ตรงนี้ก็ต้องรู้ไว้เหมือนกันโอเคนะข้อนี้ก็ตอบข้อ3ครับ